สวัสดีครับนบนะคะเป็นเอ่อ จี เอ็ม ของ Scomadi Emperor นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุรชัยทองเอี่ยมเป็น Service Manager ของ Scomadi Thailand ครับผม
วันนี้นบนี่จะมาให้ความรู้เรื่องเผื่อ ลูกค้าท่านใดมีสงสัยเรื่องเวลาขับขับอยู่เนี่ยแล้วเครื่องสะดุดเนี่ยวันนี้อาจารย์โซเนี่ยจะมาตอบคำถามให้กระจ่างกันนะครับ
ครับผมคือเบื้องต้นก่อนอื่นขออธิบายหลักการปกติของรถการใช้งานทั่วไปของเราบางทีคนคนขับขี่ไม่เหมือนกันครับผม
อืม
บางทีอาจจะขับในความชื้นเยอะๆหรือว่ามีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะเกิดอาการสะดุดหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นได้ครับผมแล้วก็บางทีอาจจะเกิดแบบไม่ได้ลุยน้ำหรือมีการสะดุดเกิดขึ้นอย่างเบื้องต้นสมมติถ้าเราขับลุยน้ำหรือลุยฝนมีอาการสะดุดอย่างเงี้ยสาเหตุหลักๆก็อาจจะเคยเจอคือมันมีความชื้นเกิดขึ้นที่ตรงระบบเซ็นเซอร์พวกอย่างเซ็นเซอร์ขาตั้งอะไรพวกนี้
อืม
มันมีความชื้นเกิดเกิดขึ้นสมมุติเบื้องต้นถ้า
มันจะลามไประบบไฟไหม
อ๋อไม่ครับมันจะมีเหมือนแบบว่ามันอาจจะเดินเดินไม่เรียบระบบมันจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
เออไม่ไม่ อ๋อ
คือหลักการจะแก้ไขเบื้องต้นคือสมมุติถ้าเราไม่มี มีอุปกรณ์หรือว่าอ่าอะไรที่ว่าจะแก้ไขหรืออะไรอย่างนี้เลยเราเบื้องต้นเราใช้วิธีคือถ้าเกิดเรามีพวกน้ำยาหล่อลื่นหรือว่าพวกสเปรย์โซเนกอะไรพวกนี้
อืม
ทำความสะอาดฉีดไปบริเวณพวก
ตรงเซ็นเซอร์เหรอ
เซ็นเซอร์อะไรประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นคือคือเบื้องต้นผมแนะนำคือบางทีก็อาจจะไม่เกิดก็ได้แต่เพื่อเราเจอปัญหาเคสอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
สมมุติมันสะดุดจริงๆหรืออะไรเงี้ยลุยน้ำเยอะๆอะไรพวกนี้แล้วองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งก็คือสมมติสายพานอาจจะมีพวก ระบบความชื้นของน้ำเข้าไปที่เครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้แต่มันไม่มีผลเสียหายกับเครื่องยนต์ครับผม
อืม อ๋อ
มันอาจจะแบบว่ากระตุกนิดนึงด้วยความเข้าใจของลูกค้าอาจจะคิดว่ามีปัญหาที่เครื่องยนต์แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับผม
แต่จริงๆก็คือยังขับเข้าศูนย์บริการได้อยู่อ่าอ่า
ยังขับได้ปกติครับไม่มีผลอะไรครับผมพวกนี้
อืม
แล้วก็พวกอย่างพวก switch off run พวกนี้อาจจะโดนความชื้นพวกนี้แต่ก็ไม่น้อยที่จะเกิดขึ้นครับผม
อ๋อ
หลักๆก็จะเป็นพวกความชื้นที่เกิดจากพวกเซ็นเซอร์ต่างๆแต่ถ้าเราไม่ลุยน้ำเยอะมันก็จะไม่เกิดครับผมพวกนี้แต่ถ้า
อืม อ่าอ่าอ่า
แห้งๆหมายถึงว่าวิ่งปกติทั่วไปอากาศที่แบบไม่ชื้นเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นที่ระบบของพวกขับเคลื่อนตัวสายพานอาจจะมีความสกปรกถ้าอย่างนั้นก็คือแนะนำให้ลูกค้าเข้าศูนย์บริการมาตรวจเช็คอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมีการสะสมของพวกฝุ่นพวกอะไรได้
อืม ได้ อื
ที่อยู่ในห้องสายพานอะไรพวกนี้
ม ก็จริงๆไม่ต้องตกใจขนาดนั้นเนาะเออเออเออ
จริงๆไม่ต้องตกใจขนาดใช่มันไม่มีเกี่ยวมันแค่เกิดกับการขับขี่นิดหน่อยแค่นั้นเองถ้าเราขี่ไปปกติก็ยังใช้งานได้ครับผมพอรอบต่ำๆอาจจะมีบ้างแต่รอบสูงก็ไม่มีผลอะไรพวกนี้ครับผม
ก็ยัง อ่าขอบคุณอาจารย์โซมากนะครับ
ครับผมครับสวัสดี
ก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับเราได้ อาจารย์เนี่ยได้ให้คำแนะนำแล้วยังไงก็คือรถสะดุดยังไงก็ตามก็คือยังสามารถขับมาที่ศูนย์บริการ Scomadi Emperor ได้นะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก หรือว่าโทรมาด้านล่างได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง เก้า เก้า ห้า หก เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญคอยให้บริการลูกค้าแน่ๆครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ อุ่นใจได้ครับ ใช้สกูตเตอร์แบรนด์ Scomadi สำหรับลูกค้า Scomadi ทุกท่านนะครับ อย่าลืมว่าเวลาออกรถไปเนี่ย ทุกรถทุกคันเลยจะมี warranty สามปี สามหมื่น โล ยังไงก็เข้ามาเช็คได้ตามระยะ คู่มือด้านหลังที่ให้ไปในวันแรกที่ส่งมอบรถเลยนะครับ ต้องเข้าอย่าลืมเข้าเช็คระยะทุกครั้งนะครับ ไม่งั้น warranty เนี่ยจะขาดแน่ๆ ติดต่อ Emperor Scomadi Emperor มาได้เลยค่ะ